ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องชาว Socialcam ทุกคนนะคะก็คือเจวันนี้เจด้าจะมาระบายความโง่ของเจด้าก็คือวันนี้ก็มาโรงเรียนตามปกติใช่ป่ะแล้วแบบคือไม่ทันรถเมย์วิ่งไม่ทันรถเมย์แต่คือแบบรถเมย์สวนหน้าปื๊บนิดนึงอะแกคือแบบแต่มันไม่ได้อยู่ป้ายคือรถเมย์มันไม่จอดนอกป้ายโอเคป่ะซึ่งทุกคนเออไม่มีใครมองใช่ไหมไม่มีใครมองเออโอเคป่ะแล้วทีนี้คือแบบเจด้าก็แบบเดินก็แบบก็เลยแบบเพื่อวิ่งวิ่งเพื่อที่จะไปขึ้นอีกป้ายหนึ่งซึ่งมันเป็นสี่แยกใช่ไหมเจด้าก็ต้องวิ่งผ่านสี่แยกอ่ะเพื่อที่จะไปขึ้นอีกป้ายหนึ่งโอเคป่ะแล้วทีนี้แบบเจด้าก็วิ่งวิ่งวิ่งแล้วทีนี้ก็เอาก็รู้สึกว่าเออต้องอ่านคณิตและทีนี้ต้องเอาหนังสือคณิตอ่ะมาใส่ในกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งเออมาใส่ในถุงถุงกระดาษแล้วทีนี้คือแบบเจด้าก็เอามาใส่เลยใช่ไหมแต่สรุปค่ะลืมรูดซิปแล้วทีนี้แบบเจด้าก็วิ่งวิ่งแบบวิ่งแบบกระเทยรีบแบบวิ่งแบบโบวันอลังการสุดพลังคือแบบในตอนนั้นคือแบบจะสลบสไลลงไปกับพี่คือแบบโอ๊ย แบบคือแบบก็ลืมก็ลืมปิดกระเป๋าใช่ไหมโอเคป่ะคือแบบลืมปิดกระเป๋าแล้วทีนี้เจด้าก็วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาคือรถเมล์ยังติดไฟแดงอยู่โอเคป่ะก็แบบโอ๊ยโล่งแล้วโล่งแล้วนึกว่าตัวเองจะทันค่ะสรุปถึงป้ายรถเมล์อีกป้ายหนึ่งป้าบอกว่าโหนอีสัตว์ <laughs> ป้าบอกว่าโหนลืม โหน หนังสือตกเจด้าก็หันไปมองคือแบบมันกระจายอ่ะมันกระจายอยู่อ่ะกระจาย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 ไปแบบตรงที่เจด้าวิ่งผ่านมาโอ๊ยแบบหันไปดูคือแบบจะสลบสลายอะค่ะเพื่อนๆค่ะคือแบบโอ๊ย คือแบบรถเมล์สรุปรถเมล์ก็ไม่ทันแล้วก็หนังสือก็ได้มาเก็บดีนะที่ไม่มีอะไรหายนะคะดีนะที่มีเพื่อนมาช่วยคือแบบในจุดจุดนั้นคือแบบเจด้ารู้สึกว่าเจด้าโง่มากคือแบบคือเจด้าไม่ได้ลืมไม่ได้ลืมปิดกระเป๋าแค่ครั้งเดียวนะลืมชอบชอบลืมปิดกระเป๋าแบบหลายครั้งมากจนต้องแบบมีคนเตือนตลอดโอเคป้าไม่รู้ว่าเจด้าเป็นอะไรเป็นคนแบบเหมือนกระเป๋ารั่วช่วงนี้เหมือนกระเป๋ากระเป๋ารั่วจะกระเป๋ารั่วออกให้ผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะในจุดจุดนี้ซึ่งเจด้าก็ ไม่รู้ในจุดจุดนี้นะคะโอเคป้าโอเคป้าโอเคป้าและโอเคป้าก็คือกี่โมงแล้ววะก็ตอนนี้ก็เพิ่งเจ็ดโมงสามห้านะคะก็เพิ่งจะมาถึงโรงเรียนโอเคป้าก็คือแบบ สามสองนะคะเจ็ดโมงสามสองนะคะก็เพิ่งเพิ่งจะมาถึงสามสองหรือสามห้าก็คือแบบเพิ่งจะมาถึงโรงเรียนคือแบบโอ๊ย ปวดหัวมากกับเพื่อนๆค่ะคือแบบ สำหรับวันนี้เจด้าก็ขอลาไปก่อนนะคะก็อย่าลืม
เดี๋ยว โอ้ยสีกางเกงยืมรูดหรือเปล่า
เออไม่ลืมก็คือไปแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะเป็นอุทาหรณ์นะคะใครสำหรับใครที่เปิดกระเป๋าตอนรีบๆนะคะก็อย่าลืมปิดนะคะเดี๋ยวจะเป็นเหมือนเจด้านะคะโอเคปาเออไปแล้วบ๊ายบายค่ะขอให้เพื่อนๆมีวันที่สดใสเอาเป็นบ้าอีกแล้วสวัสดีค่ะ